สวัสดีครับพบกับผมหมอยุนนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดใน ราศีมังกรและก็ลัคนามังกรนะครับดวงในครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์วันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับกับการอ่านดวงในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับไม่พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับชาว มังกรทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับให้มีความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกทุกการรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นการชมคลิปก็ตามหรือการชมโฆษณาก็ตามนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับว่าจะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคมถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ ส่วนท่านที่ไม่ทราบลัคนานะครับก็ให้ท่านดูตามเลทราศีของท่านที่แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยว่าท่านเกิดในวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับแต่ถ้าท่านทราบเวลาเกิดนะครับท่านก็สามารถหา ว่าเกิดในลัคนาใดได้เช่นกันนะครับก็ดูลัคนาประกอบด้วยก็เป็นการดีนะครับจะได้รู้ทั้งสองแนวทางทั้งลัคนาและก็ทั้งราศีนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับสถานการณ์ การงานการเงิน นะครับแล้วก็ความรัก ความสัมพันธ์ในช่วงวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้นะครับจะเป็นไปในแนวทางใดนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดาจะสื่อถ่ายพลัง ให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดในเรื่องดวงการเงินการงานความรักนะครับ ไพ่ใบแรกให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไพ่ใบแรกขึ้นมา เป็นนี่เป็นพลังดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรโดยเฉพาะนะครับที่เปิดขึ้นมา เป็น พลังดวงของท่านโดยเฉพาะเลยนะครับช่วงนี้ท่านจะมีการทุ่มเทใส่ใจนะครับก็เรียกว่าในช่วงนี้ท่านจะมีพลังในการดูแลการงานธุรกิจอย่างไรนะครับก็จะสำเร็จสมหวังสมปรารถนาดังที่ท่านคิดนะครับเพราะตัวตนนั้นบอกนะครับไม่ว่าท่านจะดำเนินการอะไรก็ตามที่ท่านคิดท่านหวังปรารถนานะครับก็จะเป็นสิ่งที่ท่านได้อย่างที่ท่านหวังท่านปรารถนานะครับท่านหวังจะรวยท่านก็รวยหวังจะมีความสำเร็จในเรื่องการงานธุรกิจของท่านท่านก็จะได้รับความสำเร็จท่านจะหวังในเรื่องของความรักท่านก็จะสมหวังสมปรารถนาในช่วงนี้นะครับก็จะ ดึงดูดพลังแห่งสมหวังเข้ามาเพียงแต่ให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนั้นสร้างพลังบวกๆในทุกวันให้เกิดขึ้นกับตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับมีพลังแห่งความสดใสอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับในการที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้วตัวความเป็นตัวตนของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับก็จะสู่การสำเร็จสมหวังสมปรารถนาในทุกๆอย่างทุกๆเรื่องที่ท่านปรารถนานะครับนี่ก็บ่งบอกถึงสถานการณ์ความเป็นตัวตนของชาวมังกรโดยเฉพาะเลยนะครับ ไปใบที่ออกมาในเรือนของกระดุมพระนะครับเกี่ยวกับทรัพย์สินสมบัติเงินทองผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ราชาถือเหรียญนะครับเส้นทางของความเป็นเศรษฐีนะครับความรุ่งเรืองกับความสำเร็จในการงานธุรกิจของท่านที่มีผลประโยชน์เข้ามาเติมเต็มมากมายไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์สำเร็จด้านใดก็ตามนะครับการงานธุรกิจสีเทาๆสว่างอะไรก็ตามที่ท่านเดินดำเนินการธุรกิจในตำแหน่ง หน้าที่ในตำแหน่งประจำที่มีรายได้รายรับมีโอกาสในการ เลื่อนความเติบโตมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ผล ในเรื่องธุรกิจส่วนตัวนะครับที่จะมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งระยะระยะใกล้และก็ระยะยาวอย่างมั่นคงนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะตั้งกอบโกยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเข้ามาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ The Empress ยังขึ้นมาย้ำอีกนะครับความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขกับความสำเร็จนะครับ เส้นทางทางสังคมนะครับเปิดโอกาสดีๆนะครับให้กับชาวราศีมังกรในช่วงนี้ให้ทำธุรกิจใดๆก็ตามนะครับที่จะสู่ความสำเร็จความสำเร็จนั้นก็จะมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะเติบโตรุ่งเรืองในตลอดทั้งปีนะครับเรียกว่าในหนึ่งปีมีสิบสองเดือนก็ตั้งสิบสองเดือนนะครับที่จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จนั้นมั่นคง อย่างต่อเนื่องให้กับชาวราศีมังกรนะครับ ราชาถือดาบนะครับท่านมีศักยภาพสูงนะครับในการบริหารจัดการนะครับและก็สามารถแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างได้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยในทิศทางที่ปลอดภัยไม่ว่าปัญหานั้นจะยากน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับบางทีนั้นเป็นปัญหาที่คนอื่นไม่สามารถแก้ไขได้แต่ท่านมีศักยภาพสูงนะครับในการที่จะ ฟันดาบเดียวนะครับปัญหาก็คลี่คลายในทิศทางที่ดีหรือบางทีก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากคนในครัวเรือนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มีประสบการณ์ที่ดีๆนะครับที่จะเข้ามาร่วมในการแก้ปัญหาให้กับท่านในทิศทางที่ดีช่วยวางระบบระเบียบช่วยวางแบบแผนช่วยวางในกลยุทธ์นะครับที่จะให้ท่านนั้นไปสู่ของความสำเร็จความรุ่งเรืองแก้ไขปัญหาต่างๆออกมาย้ำอีกนะครับเก้าเหรียญนะครับ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่เกิดจากความสำเร็จธุรกิจของท่านการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจระหว่าง ลูกน้องนายจ้างนะครับถ้ามีความเป็นไปในลักษณะลูกน้องกับนายจ้างนะครับก็จะมีความร่วมแรงร่วมใจกันในทางที่ดีน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ เจ้าของธุรกิจมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ผู้เป็นลูกน้องก็ย่อมจะได้มีผลประโยชน์เข้ามานะครับในเรื่องของรายจ้างการจ้างที่มีเติบโตมากยิ่งขึ้นในผลส่วนแบ่งมีการจัดสรรโบนัสอะไรเข้ามานะครับเมื่อ ธุรกิจมีผลประโยชน์มากมายนะครับลูกน้องก็ย่อมจะมีผลตามมาด้วยบางทีในเรื่องของการผลิตที่มีออเดอร์เข้ามามากมายนะครับเร่งในการผลิตและก็ขยับขยายเวลาของการผลิตก็ย่อมจะมีการว่าจ้างเพิ่มมากขึ้นนะครับได้ overtime อะไรก็มามีค่าจ้างเพิ่มขึ้นเมื่อธุรกิจเติบโตนะครับ เจ้านายก็ย่อมจะพิจารณาให้ลูกน้อง มีรายรับที่เติบโตมากยิ่งขึ้นเพิ่มระดับเงินเดือนเข้ามาที่โตใหญ่มากกว่าเดิมนะครับและก็ลูกน้องก็มีความพึงพอใจเมื่อใน ได้รับการเติบโตได้รับการใจใส่ใจจากนายจ้างนะครับก็ย่อมจะร่วมแรงร่วมใจในทิศทางที่ดีให้กับนายจ้างในการที่จะสร้างผลงานออกมาให้ผลผลิตออกมาในทิศทางที่ดีนะครับและก็ราชินีถือดาบนะครับขึ้นมาตั้งราชาถือดาบราชินีถือดาบนะครับในการแก้ปัญหาไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเป็นอาริเป็นปัญหาก็ตามนะครับท่านจะรู้จักยืดหยุ่นผ่อนปลนในทิศทางที่ดีรู้จักเรียกว่า นำในสถานการณ์ที่เป็นอริเป็นศัตรูนั้นนะครับมาผสมผสานให้เป็นแนวทางที่ดีในการที่จะวางกลยุทธ์ที่จะไปสู่ความสำเร็จนั่นเองก็เรียกว่าใช้ศัตรูให้เป็นประโยชน์ใช้อะไรที่เป็นอริให้เป็นคุณภาพนะครับก็ไปสู่ความสำเร็จเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีปัญหาเข้ามานะครับก้าวไม้เท้าก็เป็นปัญหาเดิมๆนะครับไม่ได้สั่งไม่ได้สร้างความหวั่นไหวให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรแต่อย่างใดนะครับท่านก็จะรับมือได้ในทิศทางที่ดีนะครับรู้เส้นทางของทางหนีตีไล่รู้เส้นทางของการป้องกันรู้เส้นทางของการรับมือนะครับไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาอาจจะมาจากหุ้นส่วนก็ได้บางสถานการณ์นะครับที่เข้ามากระทบกระเทือนในความสัมพันธ์ก็ได้นะครับหรือบางทีก็อาจจะมาจากเพศตรงข้ามนะครับหรือบางคนนั้นอาจจะมีสภาวะที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้กระทบกระเทือนใน ธุรกิจได้เช่นกันแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาไม่ได้ยีระอะไรที่จะทำให้ธุรกิจของท่านได้เกิดความเสียหายนะครับท่านก็ไม่หวั่นไหวแม้จะเจออะไรก็มาทำให้บั่นทอนต่อกายใจก็ตามพร้อมที่จะยืนหยัดฝ่าฟันนะครับคลี่คลายแก้ไขปัญหาต่างๆบริหารการงานธุรกิจสู่ความเติบโตนะครับแล้วก็เด็กถือถ้วยนะครับการเรียนรู้อะไรก็มาอยู่มากมายอยู่เรื่อยนะครับอะไรที่ยังไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ก็จะเสริมเพิ่มเติมก็มานะครับศึกษาหาประสบการณ์เรื่อยๆนะครับอะไรที่เป็นแนวทางใหม่ๆนะครับความคิดใหม่ๆไอเดียใหม่ๆนำมาเสริมศักยภาพนะครับก็ทำให้ท่านนั้นเสริมความแข็งแกร่งนะครับและบางอย่างบางปัญหามันนั้นจะแก้ยากก็ตามบางทีก็จะมีแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็มาให้ท่านแก้ได้อย่าง รวดเร็วอย่างคล่องตัวหรือบางทีก็คิดว่าเป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ได้อย่างที่กล่าวนะครับแต่ท่านก็สามารถพบกับเส้นทางดีๆในการที่จะคลี่คลายแก้ไขปัญหานั้นและก็ไปสู่ความเติบโตและก็ในเรือนที่เก้านะครับสองดาบนะครับ การตัดสินใจที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับ โลกสื่อสารออนไลน์นะครับต่างโลกโซเชียลอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้ที่จะมีความเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมถ้าใครเข้ามาจับทำในธุรกิจเกี่ยวกับทางโลกโซเชียลนะครับช่วงนี้จะทำให้ท่านขยายตัวเติบโตอย่างต่อเนื่องที่ท่านทุ่มเทเอาใจใส่นะครับพัฒนาอยู่เรื่อยในเรื่องของความคิดความอ่านในเรื่องของทักษะเรื่อยที่จะสร้างผลประโยชน์ผลสำเร็จให้เกิดขึ้นการที่จะดึงดูดเงินเข้ามาอย่างรวดเร็วในการที่จะให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ที่ออกมาตั้งเก้าใบนั้นบ่งบอกถึงความสำเร็จ เส้นทางของความรุ่งเรืองแม้จะมีปัญหาบ้างก็ตามนะครับก็ทำให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนั้นสำเร็จสู่ความมั่นคงแก้ปัญหาได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามนะครับแล้วก็พบเส้นทางเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็มาเติมเต็มการตัดสินใจอะไรก็ตามแม้จะมีสถานการณ์ของการตัดสินใจยุ่งยากนะครับสองดาบบางทีท่านก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ตัดสินใจยากเช่นกันบางครั้งบางโอกาสนะครับแต่ท่านก็จะตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีนะครับที่จะ ไปสู่เส้นทางของความเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอยู่ในเรือนของสุภานะครับการที่จะไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็ เป็นบ่งบอกว่าท่านตัดสินใจออกมาทุกๆการตัดสินใจนั้นจะไปสู่เส้นทางของความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับแม้ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่บางทีเรียกว่าตัดสินใจยากพอสมควรนะครับก็จะมีอะไรก็มาเซอร์ไพรส์แบบปาฏิหาริย์มาช่วยให้ท่านเข้าใจได้อย่างถ่องแท้แล้วก็ตามติดให้ตัดสินใจไปในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ใต้ สำรับใบแรกหรือใบที่สิบนะครับในเรื่องของกัมมะก็บ่งบอกถึงการขยายตัวความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่ารอบทิศทางแปดทิศนะครับที่ท่านพุ่งสู่ความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องให้เกิดความสำเร็จขยายอาณาเขตบางทีก็ไปถึงต่างประเทศข้ามน้ำข้ามแดนกับธุรกิจบางอย่างของบางท่านนะครับหรือบางท่านก็อาจจะมีการไปลงทุนในต่างประเทศหรือได้ การติดต่อทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะครับที่พัฒนาความเจริญเติบโตรุ่งเรืองหรือคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นสร้างอาชีพของตัวเองเกิดขึ้นก็ได้นะครับหรือมีโอกาสได้รับการว่าจ้างให้เป็นลูกจ้างอะไรตามแต่นะครับที่จะมีเข้ามาก็เป็นสู่เส้นทางของการเจริญเติบโตเปิดเร้นนะครับ ไปแห่งความสำเร็จที่เข้ามาเติมเต็มสู่ความสมดุลนำมาซึ่งโชคลาภอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีความสมดุลมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับและก็ไพ่แต่สำรับอีกใบหนึ่งนะครับเดือนในเรือนที่สิบสองแม้จะอยู่ในเรือนของความวินาศนะครับก็ไม่มีอะไรส่งผลให้ท่านเสียหายนะครับมีแต่ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่เดินหน้าเติบโตอัศวินถือเหรียญนะครับการที่จะสำเร็จอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่บ่งบอกกับการบริหารอย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพและก็การทุ่มเทด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้นะครับก็ทำให้การขยายตัวนั้นส่งผลความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงสมดุลอย่างต่อเนื่องและก็ดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงก็ทิศทางการเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเป็นเส้นทางแห่งความกอบโกยเงินทองที่เข้ามาอย่างมากมายนะครับทั้งราชาถือเหรียญ The Empress นะครับ ที่บ่งบอกถึงสภาวะทางการเงินสู่ความรุ่งเรืองเก้าเหรียญบ่งบอกถึงความสำเร็จในธุรกิจที่ได้ผลตอบแทนมากมายแห่งความร่ำรวยนะครับและก็แปดไม้เท้าที่ การงานธุรกิจนั้นจะเดินเติบโตรุดหน้าอย่างรวดเร็วแล้วก็ดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เงินตราต่างประเทศก็ถูกดึงดูดเข้ามามากกว่าเดิมในทิศทางที่เดิมนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์สมดุลต่างการเงินและก็เดินหน้าอย่างมั่นคงกับการมีเงินเก็บเงินออมนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีต่างการเงินนะครับก็บ่งบอกไพ่ที่สรุปในความรวมนะครับก็เดินทางสู่เส้นทางของความสดใสรุ่งเรืองนะครับ The Hermit พบกับเส้นทางแห่งความสว่างในการดำเนินชีวิตนะครับที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความสำเร็จในเรื่องของการงานธุรกิจในเรื่องของผลประโยชน์รายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเสี่ยงดวงสำหรับบางท่านนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับโดยความเป็นราชาถือเหรียญนั้นก็มีโอกาสให้ท่านคว้า การการเงินที่เกี่ยวกับการเสี่ยงดวงที่อาจจะมีได้ด้วยนะครับกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆก็มาเติมเต็มให้ท่านนั้นสู่เส้นทางของความ มั่งมีสีสุขนะครับเป็น The Empress ที่การเงินมั่นคงอุดมสมบูรณ์เก้าเหรียญนะครับเส้นทางของการเป็นเศรษฐีเศรษฐีนี่นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับ ก็ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของ คนที่โสดนะครับมีโอกาสเกิดความรักขึ้นที่อาจจะเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับด้วยความเป็นแปดไม้เท้าบางทีท่านก็ไม่ทันระมัดระวังตัวนะครับก็อยู่ๆก็มีความรักเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับบางทีอาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับต่างแดนโอกาสของการเดินทางไปต่างประเทศพบกับชาวต่างชาติหรือชาวต่างชาติเดินทางมาพบมาเจอนะครับก็ทำให้เกิดความ พอใจกันขึ้นนะครับอาจจะพบกับคนที่มีอาจจะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีความมั่นคงในทางการเงินทางฐานะการงานนะครับก็ที่จะเป็นที่รักกันต่อไปด้วยความเป็น The Empress นะครับแล้วก็เป็นราชาถือเหรียญที่จะเป็นคู่ที่เหมาะสมที่จะพัฒนาไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตในอนาคตนะครับที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆอาจจะเป็นช่วงเดือนแห่งความรักก็ได้ที่จะทำให้ท่านนั้นพบกับคนที่เข้ามาลุ่มหลงเสน่หาซึ่งกันและกันนะครับโดยความเป็น Devil Devil นะครับตัวตนของท่านเองนะครับที่อาจจะเจอไกลแล้วก็ไกลเจอท่านท่านเจอไกลนะครับก็มีความคลั่งไคล้มีความพึงพอใจซึ่งกันและกันในการที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นให้สู่ความเติบโตไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตนะครับส่วนบางคนก็ยังจะ มีความเป็นโสดอยู่เช่นเดิมเช่นกันนะครับที่บางทีก็อยากจะมี รักแต่ก็ยังไม่ปรารถนา รักยังไม่เข้ามาสมปรารถนานะครับบางทีก็เดิน พกความรู้สึกดีๆอย่างมีคุณค่าหวังจะมอบให้ใครสักคนหนึ่งแต่ก็ยังไม่เจอก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปส่วนบางคนก็อยู่กับความเป็นโสดยังมีความสุขแม้จะอยู่ลำพังก็ตามนะครับก็อยู่อย่างสุขสำราญเบิกบานใจนะครับไม่โหยหาในเรื่องของสถานการณ์ของความรักความผูกพันหรือบางคนก็ยังตั้งการตั้งกำแพงเอาไว้นะครับยังไม่ปล่อยเส้นทางความรักให้เข้ามาง่ายๆก็ยังต้องโสดต่อไปนั่นเองนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ด้วยความคลั่งไคล้เติมเต็มแห่งพลังเสน่หาเข้าหากันนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับอาจจะเป็นเรื่องยุมยุมยิ้มยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับที่เข้ามาในการสร้างปัญหาให้เกิดความรักความสัมพันธ์นะครับอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับก้าวไม้เท้านะครับที่วนวนเวียนเวียนเข้ามานะครับบางทีก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนำมาคุยในความรักความสัมพันธ์นะครับด้วยความเป็นสองดาบนะครับบางทีเรื่องที่ไปฟังจากชาวบ้านมาปะติดปะต่อกันบ้างไม่ปะติดปะต่อกันบ้างแล้วก็นำมาคุยในความรักความสัมพันธ์ก็จะทำให้มีกระทบกระทั่งความสัมพันธ์บ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาหนักหนาอะไรนะครับก็มีการดูแลใจใส่ยังมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีเป็นคู่รักที่ดีต่อกันนะครับที่ใส่ใจที่พร้อมจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆในความรักเพื่อให้ความรักนั้นมีความมั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่ารักษาสมดุลอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับมีการพัฒนาเติบโตในความรักบางทีบางคู่นะครับก็จะมีการเดินทางไป ท่องเที่ยวด้วยกันเป็นการจัดทริปจัดตัวอะไรขึ้นมาร่วมกิจกรรมที่ดีๆนะครับที่เติมพลังแห่งความรักความอบอุ่นเข้ามาก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องและก็มีความชุ่มฉ่ำสำหรับบางคู่นะครับในความสัมพันธ์ที่เติมพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของการดูแลความรักความสัมพันธ์บางคู่จะมีข่าวดีในเรื่องของการที่จะมีทายาทเข้ามาได้ด้วยนะครับกับการตั้งครรภ์ถ้าใครรอในเรื่องของการที่จะมีบุตรนะครับมีทายาทก็มีโอกาสนะครับในช่วงนี้ที่จะได้รับข่าวดีๆเข้ามานั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ภาพรวมๆนะครับในวันที่สิบหกถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับก็ขอให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ